ค่ำนี้ที่สวนจันทร์อีกวันหนึ่ง วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นว่าเป็นช่วงหน้าหนาวที่ปลอดภัยจากฝน ควรจะสละเวลากลับมาก่อหล่อบล็อกซีเมนต์ ห้องน้ำเรือนแรมรอนบ้านสวนจันทร์ เอาไว้ให้ทันสบตาดวงตะวันครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่นัดกันที่นี่ เสาร์อาทิตย์ที่ สิบ สิบเอ็ด พฤษภาคม ลูกหลานลูกศิษย์ญาติมิตรคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่มาสบตาดวงตะวันด้วยกัน จะได้มีที่ปิกนิกแคมปิ้ง บนดาดฟ้าของห้องน้ำ ชมวิวทุ่งนาที่สวยงามกันครับ